นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องของแก๊สนะ แก๊สที่พูดถึงนี่ก็คือแก๊สไอ้นี่นะแก๊สก็หนึ่งเขียนผิดแก๊สที่จะมาพูดถึงนะฮะไม่ใช่แก๊สอะไรเลยครับมันคือแก๊สนะ โอ H O นะแก๊ส โอ H O ฮะตัวแก๊สนี้นั้นนะฮะเป็นแก๊สที่นะก็ โอ H O แหละคือเป็นแก๊สที่แบบนะเป็นแก๊สที่นะเป็นหลักคำไซฮะอยู่ในจำพวกนะเอ้ยไม่ใช่นั่นแหละคือเป็นแก๊สที่แบบเป็นหลักนะไฮวิจิเลีย โอ H O นะเป็นหนึ่งในแก๊สนะที่อันตรายฮะและมักจะเจอได้นะกับสิ่งที่ถูกเรียกว่าตดนั่นเองฮะก็มักจะเจอกันนะได้ที่ตดนะตัวของแก๊สนี้นะก็จะเจอได้ที่ตดนั่นเองนะ <laughs> นะแก๊สนี้ก็แบบอันตรายนะแก๊สนี้นะครับมีมาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วฮะใช่ร้อยปีที่แล้วนั้นนะฮะมีแก๊สนี้อยู่ด้วยฮะพบเจอนะในสมัยนะอยุธยาฮะนะโดยพระนเรศวรมหาราชก็เป็นคนพบเจอนะ